หากคุณกำลังประสบปัญหานี้กับการที่คุณมองไม่เห็นใบหน้าของเขา แถมไม่สามารถรับรู้ถึงความรู้สึกบนใบหน้าของเขา แม้แต่คนในครอบครัวเอง คุณก็ไม่รู้ว่าหน้าของคนในครอบครัวคุณเป็นยังไง คุณอาจจะประสบกับโรคนี้ครับ โพโซแพกโนเซีย โรคลืมใบหน้าครับ
โรคโพโซแพกโนเซีย หรือว่าโรคตาบอดใบหน้า มันเกิดขึ้นกับผมตอนที่ผมเสียแม่ไป
แกจะบอกว่าไอตัวโรค โพโซแพคโทเซีย ครับ หรือว่าโรคลืมใบหน้าเนี่ย มีโอกาสเกิดขึ้นนะกับคนทั้งโลกเนี่ยได้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับผม โดยตัวโรคนี้ครับผมจะทำให้คนที่เป็นเนี่ยไม่สามารถมองเห็นหรือว่าเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกบนใบหน้าของคนที่เขามองได้เลยครับผม แกไม่สามารถแยกได้นะว่าเป็นเพศไหนอายุเท่าไหร่ แม้แต่คนในครอบครัวเนี่ยเขาก็ไม่รู้นะมองไม่เห็นหน้าเหมือนกัน แรงกว่านั้นครับอาจจะทำให้มองไม่เห็นและเข้าใจถึงหน้าของตัวเองได้ว่าหน้าตัวเองเนี่ยมันเป็นแบบไหนกันแน่ครับผม ซึ่งก็ถูกไปใช้นะครับเป็นพล็อตหลักครับของอาการป่วยของพระเอกในเรื่องนี้ครับกับ Faceless Love ครับผมรักไม่รู้หน้านะครับผม ซึ่งตัวนะฮะซีรีส์นี้ซื้อลิขสิทธิ์มาจาก Rich Man Poor Woman นะครับผมนะฮะตัวพระเอกเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มเนาะแต่ว่าเขามีปัญหาเรื่องกับการเข้าสังคมกับการมองหน้าคนอื่นครับเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าหน้าของคนนั้นนะเป็นยังไงนะฮะไม่รู้ว่าเขายิ้มเขาเศร้าหรือเขารู้สึกยังไงอยู่ครับแม้แต่นางเอกเองครับที่เข้ามาเพื่อมาเป็นผู้ช่วยตัวพระเอกครับเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันแน่ครับผม ซึ่งนะครับไอ้สิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ยก็เกิดขึ้นตอนที่เขานะครับสูญเสียคุณแม่ไปตอนวัยเด็กนะครับผมแต่แล้วอยากจะบอกว่าไอ้ตัวโรค โพโซแพคโทเซีย เนี่ยก็มีคนดังป่วยด้วยนะ ซึ่งคนคนนั้นครับก็ชื่อว่า แบล็คพี นะครับผม ซึ่งนะครับเขาก็ได้ออกมาบอกเองครับว่าเขาเนี่ยกำลังประสบปัญหากับโรคนี้อยู่ครับ แล้วก็ทำการรักษาอยู่นะครับผม เขาเนี่ยไม่สามารถจดจำหรือแยกใบหน้าของคนที่เขารู้จักได้เลยครับจำใบหน้าใครไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันครับผมถ้าใครครับสนใจเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ครับผม Faceless Love ครับผมแกดิวนะฮะกับลุคนี่คือหล่อไม่ไหวเลย ก็ไปตามต่อได้นะครับที่ทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วก็ทาง Prime Video ย้อนหลังได้ได้เลยครับไปไปดูกันจ้ะ